ก็เป็นข้อที่1ของชุดที่2นะครับ ก็โจทย์ก็จะถามว่าให้จุด O เป็นจุดตัดของเส้นส่วนสูงในสามเหลี่ยม ABC ลาก CO ต่อออกไปตัด AB แล้วยาวไปจนพบเส้นรอบวง วงกลมที่ล้อมรอบสามเหลี่ยม ABC ที่จุด G นะครับ ถ้า AO เท่ากับ 17 หรือว่ายาวเท่ากับ 17 หน่วยเนี่ย เขาถามว่าความยาวของ AG เนี่ยเท่ากับกี่หน่วย กอไก่ 10 ขอไข่ 13 คอควาย 17 งองู 19 นะครับ ข้อนี้ก็เป็น เลขาคณิตนะครับข้อแรกของหนังสือเล่มนี้เลย ก็กลับมาอ่านโจทย์ใหม่เวลาเราเจอโจทย์เลขาเนี่ยเราต้องอ่านโจทย์ทุกบรรทัดอย่างละเอียดเลยนะครับเพราะว่า โจทย์เนี่ยเขาอาจจะ แอบแฝงสิ่งที่มีประโยชน์ในการทำ อยู่ทุกๆจุดในโจทย์เลย ก่อนอื่นเลยแล้วเราก็เวลาอ่านเนี่ยเราก็ค่อยวาดตามไปทีละขั้นตอนนะครับก็คือเขาบอกให้จุด O เนี่ยเป็นจุดตัด ของเส้นส่วนสูงในสามเหลี่ยม ABC ทีนี้ เขาบอกว่าลาก CO ต่อออกไปตัด AB แล้วยาวไปจนพบเส้นรอบวง แสดงว่ามีวงกลมอยู่ซึ่งวงกลมนี้เขาบอกว่า ล้อมรอบสามเหลี่ยม ABC ด้วย เราก็ต้องมาวาดวงกลมก่อนนะครับแล้วค่อยวาดสามเหลี่ยมข้างใน ทีนี้วงกลมก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็วาดสามเหลี่ยมข้างในนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้นี่คือวงกลมที่มีสามเหลี่ยมแนบในนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าจุด O เป็นจุดตัดของเส้นส่วนสูงเราก็มากำหนดก่อนให้อันนี้เป็น A ให้อันนี้เป็น B ให้อันนี้เป็น C นะครับ เขาบอกว่าเป็นจุดตัดของเส้นส่วนสูงในสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหมครับ เราก็ต้องลากเส้นส่วนสูงก่อน เส้นส่วนสูงเนี่ยก็คือต้องลากมาตั้งฉากกับฐานนะครับเช่นอย่างนี้ เราก็ต้องลากทุกมุมทุกด้านเลยนะครับ ด้านนี้ก็ลากไปตั้งฉากกับฐานฝั่งนู้น ตั้งฉากนะครับแล้วก็ด้านสุดท้าย ทีนี้เราก็จะได้ สามเหลี่ยมที่ ได้จุดตัดที่เกิดจากการตัดกันนะครับของเส้นส่วนสูง ทีนี้ก็จะเป็นจุด O นั่นเอง ทีนี้กลับมาอ่านโจทย์ต่อค่อยๆวาดรูปแล้วก็ค่อยอ่านโจทย์ ลาก CO ต่อออกไปตัด AB แล้วยาวไปจนพบเส้นรอบวง ลาก CO ต่อไปจนตัด AB นะครับ ยาวไปจนพบ เส้นรอบวงก็คืออย่างนี้นี่เอง ที่จุดอะไรครับเขาบอกว่าที่จุด G ได้ว่าจุดใหม่ขึ้นมาเป็นจุด G เวลาวาดรูปเนี่ยก็ต้องวาดสวยๆนะครับให้มันสมจริงเราจะได้ภาพที่มัน ได้คำตอบที่ง่ายครับเพราะว่าถ้าบางครั้งเนี่ยน้องวาดภาพไปเนี่ยจะทำให้ มันจะไม่ตรงกับโจทย์ที่เขาให้ไว้แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยหาคำตอบไม่ได้นะครับเขาบอกว่า AO เนี่ยยาว17ใช่ไหมครับ AO ตรงนี้ยาว17เขาถามว่า AG ยาวเท่าไหร่ AG ก็คือเส้นนี้ พี่ลากให้นะมันคือเส้นนี้เขาถามว่า เส้นนี้เนี่ยยาวกี่หน่วย โดยที่เขาบอกเส้นนี้มาให้ว่า17นะครับ ทีนี้จะทำไงดีเราวาดทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาใช้ความรู้ที่เรามีอยู่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราใช้ความรู้เรื่องอะไรดี
ครับ คือ x บวก y บวกกับ100กับ y ถ้า y เท่ากับ60ต้องเป็น60นะครับ ถ้า60แล้วมา 60 2ครับ y เท่ากับ60เมื่อ x บวก y เป็นแทน y
แล้วก็มาดูนะครับอันนี้คือมุมฉากใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นเส้นส่วนสูงทีนี้พี่อยากจะให้น้องเนี่ยดูสามเหลี่ยมสองรูปนี้ซะหน่อย <coughs> มันคือสามเหลี่ยมสีดำที่พี่จะ วาดทับไปนะครับก็คือนี้ อันนี้ รูปแรกกับอันนี้นั่นเอง
เราก็มาแก้สมการ
สามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ย น้องๆดูมุมตรงนี้สิครับมุมนี้กับมุมนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามุมอะไรกัน เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามกันนั่นเองเมื่อเป็นมุมตรงข้ามกันเช่นพี่จะวาดรูปนี้ให้ดู ถ้าสมมติว่า มุมเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้สองเส้นตัดกัน มุมตรงนี้เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับมุมตรงนี้เราจะเรียกมันว่า มุมตรงข้าม นะครับ มุมเนี่ยมีสมบัติในเรื่องเลขาคณิตเนี่ยมีสมบัติมากมายเต็มไปหมดเลยที่เราเนี่ยควรจะรู้ทฤษฎีมากมายอันนี้เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เส้นขนานสองเส้นอย่างนี้ ขนานกันนะครับเวลาขนานเนี่ยสัญลักษณ์ของเส้นขนานก็คือมีลูกศรและถ้าเกิดมีเส้นตัดมาฟึบอย่างนี้ มุมตรงนี้เนี่ย กับมุมตรงนี้เนี่ยก็จะเท่ากันนะครับโดยเขามีชื่อทฤษฎีว่าเขาเรียกว่ามุมแย้ง อันนี้เรียกว่ามุมแย้งนะครับ มีมุมตรงข้ามกับมุมแย้ง ทีนี้ เรากลับมาดูที่โจทย์ของเราต่อ อันนี้มีมุมฉากใช่ไหมครับอันนี้เป็นมุมตรงข้ามซึ่งต้องเท่ากันใช่ไหมครับมุมฉากอันนี้90องศาอันนี้ก็90องศาเหมือนกันแสดงว่าน้องๆจำได้ไหมว่ามุมภายในสามเหลี่ยมต้องเป็นเท่าไหร่ครับ180องศาเสมอใช่ไหมและทีนี้ มันมี2มุมที่เท่ากันแล้วก็คือมุมนี้กับ มุมนี้กับมุมนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มุมฉากกับมุมฉากแสดงว่ามุมที่เหลืออีกมุมนึงเนี่ยก็ต้องเป็นมุมที่เท่ากันด้วย พี่เขียนเป็นสีแดงแล้วกันเราก็เลยได้ว่ามุม C เนี่ยไอ้มุม C ตรงนี้เนี่ย ACO เนี่ยจะเท่ากับมุม ABO ด้วยนะครับ ทีนี้เรารู้อย่างนี้แล้วเราทำอะไรต่อได้
เป็น 120
พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บน้องๆก็ ต้องรู้ถึงทฤษฎีหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีที่เกิดจากส่วนโค้งเดียวกันนั่นเอง
A คูณ20 x 120 A เราก็ได้แล้วเนาะ ข้างล่างนี่จะเป็นเอา520 คือจุดที่60กับ60นั่นเอง เราจะตอบแล้วว่าจุดที่สองต้นของ B
น้องๆตามพี่ทันไหมครับ
คือจุด60กับ60นั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า ที่จุดทำให้สมการของค่า y คือของ y คือ
ก็อันนี้นะครับก็จะได้ว่า
เรารู้แล้วว่ามันเป็น60ต่อ60ใช่ปะเพราะฉะนั้น y คือ y
อันนี้พี่เขียนจุดตัดเพิ่มดีกว่า
60ต่อ60ก็คือ
ตรงนี้ขอเรียกว่ามันเป็นจุด Z ละกัน อันนี้ระหว่าง B กับ C เรียกมันว่าเป็นจุด X
เรา
แล้วก็ระหว่าง A กับ B เป็นจุด Y นะครับ
ก็รู้ว่า
ทีนี้ พี่ก็จะได้ว่าไอ้มุมเมื่อกี้ที่ได้มาว่า YBO เนี่ย มีขนาดเท่ากับ
ซึ่งเมื่อเรารู้
ZCO นั่นเองนะครับ
แทนเรา รูปของเอามาส่วนตัวเลขเป็น a เป็นตัวเลขเป็น a ซึ่งเมื่อเราได้อยู่ที่เราใช้ค่า y เราก็สามารถที่จะหาได้ว่าส่วนของ y
ทีนี้สิ่งที่น้องๆควรจะรู้เมื่อกี้ที่พี่บอกไปนะครับ ก็คือตรง BG เนี่ยมันมีส่วนโค้งที่เรียกว่าส่วนโค้ง BG ใช่ไหมครับ สมบัติอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า พี่พูดถึงทฤษฎีก่อนละกัน ทฤษฎีวงกลมมีข้อหนึ่งเขาบอกว่า ถ้ามีส่วนโค้ง อยู่ นะครับ ระหว่างจุด A กับจุด B แล้วกันแล้วสมมติว่าเราลากไปตัดกันที่เส้นรอบวง พอดีเนี่ย แล้วก็เราลากไปตัดกันอีกที่หนึ่งแล้วกันที่เส้นรอบวงอีกที่หนึ่งเราจะได้ว่ามุมตรงนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากับมุมตรงนี้นะครับ เพราะอะไรเขาอธิบายว่าที่ส่วนโค้งเดียวกันเนี่ย จะทำให้เกิดมุมที่เส้นรอบวงเท่ากันดังนั้นถ้าเราไม่ว่าเราจะลากไปไหนขอแค่เพียงใช้ส่วนร่วมตรงส่วนโค้งเดียวกันนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่ามุมที่ปลายตรงเส้นรอบวงเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันหมดเลย น้องๆก็ต้อง สังเกตดีๆนะครับว่าในโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมีใช้ทฤษฎีนี้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีใช้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ จะมีส่วนโค้ง GA ส่วนโค้ง AC ส่วนโค้ง CB หรือว่า BG อะไรมากมายเลยแต่ว่าข้อนี้เนี่ยเราจะใช้ส่วนโค้ง BG นั่นเองทีนี้มาดูซิว่าส่วนโค้ง BG เนี่ยมันลากไปที่เส้นรอบวงตรงไหนบ้าง 1 ก็คือตรงนี้นั่นเองใช่ไหมครับ ใช่ไหม BG ลากไปตรงนู้นแล้วก็มาลากมาตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ ทีนี้เราทำอะไรได้บ้าง
เรารู้จากเราได้
เราสามารถทำอะไรได้ไหมครับ
delta x ส่วน delta y เป็นลบ เรา เอาหาค่า a ที่มา จากสมการ จะได้
อันนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นมุมฉากตรงนี้ก็เป็นมุมฉากเหมือนกัน
ได้สมการที่สมการแล้ว คือ 2ax บวก ay โดยที่ไม่รู้ a ซึ่งเราไม่รู้ถูกต้องเพราะเราไม่รู้ว่าสามเหลี่ยม ให้ค่าของ a เป็นเท่ากับอะไร a เราคิดกันเลยว่ามันเป็น a เราจะมาที่3 2 2 a ด้วย โดยเราให้ a เท่ากับ หลังจากนั้นเราไปดูสมการเข้ากันจาก 4 สมการ
ทีนี้
ต่อไป เรามาดู
เรามาทำต่อนะครับเราต้องหาด้าน AG ใช่ไหมครับซึ่งสามเหลี่ยมนี้เนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่ ถ้าเรามองดีๆนะเราก็สมมติฐานว่าเฮ้ยมันคล้ายกับสามเหลี่ยมนี้หรือเปล่า เนี่ยสามเหลี่ยมที่พี่จะขีดตรงนี้นะครับ นี่ ซึ่งดูไปดูมาแล้วมันมีโอกาสที่จะคล้ายกันมากเลยเพราะอะไรเพราะว่า สามเหลี่ยมนี้เนี่ยมัน การจะคล้ายกันของสามเหลี่ยมเนี่ยมีหลายวิธีมากเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีด้านด้านหนึ่งเป็นด้านที่ใช้ร่วมกันใช่ไหมครับ ด้านตรงกลางนี้แล้วก็มีมุมฉากเหมือนกันด้วย นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีมุมมุมหนึ่งที่มันเท่ากับมุมตรงนี้ นะครับก็คือนี่ มันเริ่มจะเละแล้วก็คือสีนี้มุมนี้กับมุมนี้ก็เท่ากันด้วยดังนั้น มีมุมเท่ากัน2มุมมีด้านเท่ากันด้านหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่า มุมมุมด้านนั่นเองเขาเรียกว่าคล้ายกันแบบมุมมุมด้าน ทีนี้ น้องๆงงไหมว่าทำไม2มุมนี้ถึงคล้ายกัน มันก็มี
ได้ค่า
วิธีคิดอยู่มากมายนะครับว่าทำไมมันถึงคล้ายกัน
เราได้3สูตรแล้วพอเราได้3สูตรแล้วนะครับ ค่า b ที่ได้ก็ เราก็ไปแทนในสมการ b เท่ากับ 2ax บวก 7ay b เท่ากับ 2ax บวก 7ay
ทีนี้ก็ ที่มุมนี้เนี่ยไปเข้ากับมุมนี้เนี่ยก็เพราะว่า เราก็มาดูตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยเป็นมุมสีม่วงเท่ากับมุมตรงนู้น ซึ่งมุมที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นมุมนี้ใช่ไหมครับก็จะเท่ากับมุมนี้ แล้วพอมุมนี้เนี่ยก็ไปตรงข้ามกับมุมนี้ด้วย มันมีตัว O ขั้นอยู่ซึ่งก็คือตรงนี้นี่มันตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับพี่เขียนไว้3ขีด เอาใหม่นะสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆมีมุมสีม่วง แล้วก็มีมุมฉากนะครับอีกมุมหนึ่งเลยพี่เลยสมมุติให้เป็น3ขีด ส่วนสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนู้นมีมุมหนึ่งเป็นมุมสีม่วงอีกหนึ่งเป็นมุมฉากแสดงว่าอีกมุมหนึ่งก็ต้องเป็นมุม3ขีดเล็กๆเหมือนกันใช่ไหมครับมันต้องเท่ากันเพราะมันต้องรวมกันได้180ทีนี้
เมื่อ
พอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บมันตรงกันข้ามเหมือนที่พี่พูดทฤษฎีเมื่อกี้ใช่ไหมครับทฤษฎีของมุมตรงกันข้าม มันจะเท่ากันแสดงว่าถ้าอันนี้เนี่ยมีมุมฉาก
ว่า
พี่เขียนแล้วกัน มุมฉาก
ค่า b
บวกกับ มุมสีม่วง
โดย
สีม่วง
ว่า
บวกกับมุมสีม่วงตรงนี้ แล้วก็บวกกับ
เพราะฉะนั้น
มุมนี้
พอ
3ขีดจะเท่ากับ180องศานะครับ ดังนั้นถ้าเมื่อกี้เรามาดูสามเหลี่ยมอันนี้ เราได้ว่ามีมุมฉากมุมหนึ่งมีมุม3ขีดอันนึงใช่ไหมครับแสดงว่ามุมที่เหลือเนี่ยก็ต้องเป็นสีม่วงด้วยดังนั้นพี่ก็เลยจะเขียนว่ามันเป็นมุมสีม่วงเลย และเมื่อเป็นมุมสีม่วง ก็เลยไปเท่ากันกับอันนั้นพอดีเลยเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแบบอะไรครับ มุมมุมด้านนั่นเอง พอคล้ายกันแบบมุมมุมด้านปุ๊บเราทำยังไงต่อครับ มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายดังนั้น เราอัตราส่วนของด้านเนี่ยจะมีเท่ากันหมดเลยนะครับก็มาวาดสามเหลี่ยมก่อน สามเหลี่ยมอันแรก นี่เราจะวาดสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก่อน A Y O A Y O นะครับ นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงแล้วก็วาดให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน A Y G นะครับ ทีนี้ ด้านไหนนะที่มันเป็นด้านที่ซ้อนทับกันมันคือด้าน AY ใช่ไหมครับคือด้านที่ทับกันดังนั้น AY เนี่ยนี่ตรงนี้กับตรงนี้ก็จะมีความยาวเท่ากันสมมติให้เป็นอะไรดีเป็น A เล็กแล้วกันเป็นความยาวเท่ากันดังนั้น สามเหลี่ยมที่คล้ายกันจะมีอัตราส่วนของด้านเนี่ยเท่ากันหมดเลยซึ่งพอดีว่ามันเท่ากันพอดีแสดงว่าด้านอื่นเนี่ยก็จะเท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าด้านนี้ยาว B อันนี้ก็จะยาว B ถ้านี้ยาว C อันนี้ก็จะยาว C เราก็เลยได้ว่า จากที่โจทย์ให้มาว่า AO ยาว17ใช่ไหมครับ ก็เลยได้ว่า AG ก็ต้องยาว17ด้วย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นอันสรุปเลยว่า ข้อนี้เนี่ยตอบว่า AG เนี่ยยาว17นะครับหน่วยข้อคอควาย ข้อนี้ก็ พี่ย้ำอีกรอบนะครับว่าใช้ทฤษฎี เยอะแยะมากมายของเลขาคณิตเช่น มุมตรงข้าม มุมตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นมุมแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามใช่ไหมครับ แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะเส้นขนาน2เส้น แล้วมีเส้นตัดมาอย่างนี้ มุมนี้เขาเรียกว่ามุมแย้งนะครับแย้ง แล้วมีอะไรอีกทฤษฎีที่ข้อเมื่อกี้ใช้ไปเช่น วงกลมนะครับถ้าเป็นส่วนโค้งเดียวกัน ลากไปไม่ว่าจะที่ไหนขอแค่ ไปถึงเส้นรอบวงนะครับก็แสดงว่ามันมีขนาดเท่ากันนั่นเอง นะครับ ส่วนโค้ง AB อย่างนี้นี่ ต้องเป็นส่วนโค้งเดียวกันนะถ้าเราขยับส่วนโค้งไปนิดนึงมันก็จะไม่เท่าแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยเช่นอันนี้น้องๆก็ทราบไว้ให้ด้วยนะครับ เช่นสมมุติว่ามันเป็นวงกลม วงกลมเนี่ยก็จะมีจุดตรงกลางเรียกว่าจุดศูนย์กลางใช่ไหมถ้ามีเส้นตรงเนี่ย ผ่านจุดศูนย์กลาง นะครับเขาเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับแล้วก็ลากไปที่เส้นรอบวงแล้วไปตัดกันที่เส้นรอบวงพอดีเนี่ยมุมตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมฉากเสมอ นะครับ อันนี้ทฤษฎีนี้ก็ต้องรู้ไว้นะแต่ต้องเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านั้นนะ ถ้าเฉียดเส้นผ่าศูนย์กลางหรือว่าไม่ใช่เนี่ยก็เราก็ห้ามไปสรุปเองนะครับว่ามุมตรงนี้เป็นมุมฉาก นะครับ แล้วก็มีอีก เช่น ถ้าเป็น ส่วนใหญ่เนี่ยวงกลมเนี่ยจะมีทฤษฎีเยอะมากเลย นี่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็สมมติว่าใช้ส่วนโค้งเดียวกันเนี่ย ลากไปที่จุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นมุม 2x แล้วกัน เราจะได้ว่าถ้ามันลาก ไปที่เส้นรอบวงไกลๆฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ยจะมีมุมขนาดแค่ x เดียวเท่านั้นตรงนี้จะกลายเป็น2เท่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่น้องๆต้อง ทราบเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จบข้อ1นะครับ